เมื่อพระเจ้าให้ความฝัน แม้คนจะทำให้มันเป็นฝันร้าย มันจะกลายเป็นดี เอาเชื่ออย่างนั้นไหมครับ แม้บางทีดูเหมือนจะพลาดท่า แต่บางคราเนี่ยอาจจะดูเหมือนเสียที แต่ในที่สุดเราจะมีชัยชนะในพระเจ้า เราจะมองเห็นโอกาสที่จะกระทำวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่เสมอ สถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยไม่อาจทำลายวีรบุรุษ แต่ตรงกันข้ามวีรบุรุษสร้างสถานการณ์ หรือสถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษ มีวีรบุรุษวีรสตรีมากมายที่พระเจ้าใช้ในพระคัมภีร์ ในยามวิกฤตที่พระเจ้าใช้คนของพระเจ้า และหนึ่งในนั้นผมอยากจะให้เราพูดถึงคนหนึ่ง ท่านคงคุ้นเคยดี และเรื่องราวของโยเซฟเนี่ยปรากฏในปฐมกาลบทที่ 37 บทที่ 39 40 ถึง 50 แต่ผมอยากจะอ่านบทย่อๆของโยเซฟในกิจการบทที่ 7 ข้อ 8 ตอนปลายถึงข้อ 15 ยาโคบมีบุตร 12 คนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา บรรพบุรุษเหล่านั้นคิดอิจฉาโยเซฟจึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟ ทรงโปรดช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น ให้มีความชอบธรรมและมีสติปัญญาต่อหน้าฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์ ท่านจึงตั้งโยเซฟให้ครอบครองประเทศอียิปต์กับทั้งราชสำนักของท่าน แล้วบังเกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์และแผ่นดินคานาอัน และมีความยากลำบากมาก บรรพบุรุษของเราจึงไม่มีอาหาร ฝ่ายยาโคบได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งแรก พอคราวที่สองโยเซฟก็แสดงตัวให้พี่น้องรู้จัก และฟาโรห์ก็ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วย ฝ่ายโยเซฟจึงเชิญยาโคบบิดากับบรรดาญาติของตน 75 คนให้มาหา ยาโคบได้ลงไปยังประเทศอียิปต์และท่านกับบรรพบุรุษของเราได้สิ้นชีพณที่นั่น ในวัยเด็กของโยเซฟเราทราบว่าพระเจ้าประทานความฝันที่แปลกประหลาด พระเจ้าให้ความฝันกับเด็กหนุ่มคนนี้ขณะที่เขาเองยังไม่เข้าใจ และเขาไม่รู้วิธีที่จะเล่าความฝันหรือแชร์นิมิต แต่เขาก็พูดตามจริง และมันดูเหมือนว่ากลายเป็นการโอ้อวด และเป็นกายเหมือนยกตนข่มท่านในบรรดาสายตาของบรรดาพี่ชายต่างมารดา พระเจ้าให้ความฝันกับเขา แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแบบทันทีทันใด พระเจ้าประทานความฝันให้เขา แต่ในความเป็นจริงชีวิตของโยเซฟกลับพบกับฝันร้ายในชีวิต พ่อรักเอ็นดูเขามากกว่าใคร มากกว่าพี่ชายคนอื่นๆในครอบครัว แต่ต่อมาจากคนที่เป็นคนที่พ่อรักกลายเป็นคนที่ พี่ๆเกลียดชัง เริ่มจากความอิจฉาริษยาหมั่นไส้พอได้โอกาสก็คิดปองร้าย และจากนั้นก็ถูกขายให้กับคนอียิปต์ที่เดินทางผ่านมา พี่น้องครับจากลูกที่อยู่ในอ้อมกอดของพ่อถูกผลักไสให้ไกลบ้าน พ่อที่เคยชื่นชมกลับกลายเป็นคนที่ตกกลายเป็นทาสที่อยู่ในบ้านของโปติฟา แต่ขณะนั้นเองเขาเองก็ไม่ได้มีความขมขื่นและก็ไม่ได้ทำการประชดชีวิตแต่อย่างใด แต่เขาเป็นคนดีและขยันหมั่นเพียรสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ แถมยังทำดีมากกว่าหน้าที่อีกด้วย จนเป็นที่รักที่ไว้วางใจของนาย แต่ทว่า มีบางอย่างเข้ามาแทรกแซงเพราะภรรยาของโปติฟาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้และแอบชอบโยเซฟและชักชวนให้โยเซฟหลับนอนด้วย แต่ความเชื่อในพระเจ้าและความสัตย์ซื่อต่อนายเขาไม่ยอมทำบาปต่อพระเจ้าและทำผิดต่อนายแน่ และนั่นน่าจะทำให้เขารับการอวยพรในทันทีทันใดในการที่เขาเชื่อฟังและสำแดงความดี และความยำเกรงพระเจ้า ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งพระพร แต่ผลมันไม่ได้เกิดขึ้นเช่นนั้นในทันทีทันใดเสมอไป เขากลับถูกโต้กลับด้วยข้อกล่าวหาที่เลวร้ายอย่างไม่ยุติธรรม จากคนที่รับใช้อย่างสัตย์ซื่อกลายเป็นนักโทษที่ถูกจำคุกด้วยข้อกล่าวหาร้ายแรง โยเซฟจำเป็นที่จะต้องถูกจำไว้ในคุก นั่นมันอาจจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่เขาจะขมขื่น ประชดสังคม แต่ สำหรับโยเซฟไม่ใช่เช่นนั้น ระหว่างที่โยเซฟติดคุกอยู่เวลานั้นมีพนักงานของกษัตริย์ฟาโรห์สองคน คนหนึ่งเป็นพนักงานเชิญถ้วยองุ่นอีกคนหนึ่งเป็นพนักงานขนม เมื่อสองคนนี้มาติดคุกอยู่ที่โยเซฟถูกจำคุกโยเซฟก็ทำหน้าที่ดูแลคอยปฏิบัติเป็นอย่างดี ไม่ให้บกพร่องและทำได้ดีกว่าหน้าที่ด้วยซ้ำไป อยู่มาคืนหนึ่ง ทั้งสองฝันไป และก็ความฝันนั้นมีความแตกต่างกัน ทั้งสองตื่นขึ้นมาด้วยความ กังวลใจเพราะไม่สามารถเข้าใจในฝันนั้นได้ พระเจ้าให้สติปัญญาให้ความรู้แก่โยเซฟ และเขาสามารถแก้ความฝันได้ และความฝันนั้นเป็นจริงอย่างที่โยเซฟแก้ฝันพนักงานขนมนั้นถูกตัดสินประหารชีวิต ชนิดที่ว่าคอหลุดจากบ่า แต่พนักงานเชิญเหล้าองุ่นได้รับการอภัยโทษและเข้ารับราชการในตำแหน่งเดิม และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั้งสองอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะพนักงานเหล้าองุ่นนะครับ เขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ โยเซฟรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาผ่านทางการแก้ฝัน เมื่อพนักงาน เหล้าองุ่น ได้รับการปล่อยตัวกลับไปรับราชการเหมือนเดิมเขาลืมโยเซฟสนิทเลย มันเป็นไปได้ยังไง มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย และโยเซฟดูเหมือนจะมีบุญคุณต่อชีวิตของเขา เขาได้รับโอกาสและได้รับการแก้ฝันทำให้ฝันนั้นเป็นจริง แต่เขาลืม ความดีของโยเซฟ หรือว่าพระเจ้าทำให้เขาลืม และเป็นเวลานานถึง2 ปีจนกระทั่ง ฟาโรห์แห่งอียิปต์มีความฝันอันยิ่งใหญ่และตระหนกกับความฝันและหาโหหาราจารย์และคนที่จะแก้ฝันทั้งอียิปต์นั้นไม่มีใครสักคนที่จะสามารถแก้ฝันให้ฟาโรห์ได้ และเป็นโยเซฟเท่านั้น และนี่เป็นจังหวะเวลาที่พระเจ้าให้โยเซฟได้เข้ามามีส่วนในราชวัง และเกี่ยวข้องกับฟาโรห์ พี่น้องครับพระเจ้ามีจังหวะเวลาของพระองค์ เราต้องรู้จักรอคอย ถ้าไม่ถึงเวลาพระเจ้าจะไม่ทำอะไร เราต้องสังเกตดูปฏิทินตารางเวลาของพระเจ้าไม่ใช่เวลาของเรา ดังเพลงที่เราร้องว่าไม่ช้าและไม่สายไม่รีบร้อนตามใจเรา ตามใจฉันตามใจเธอ พระเจ้าไม่เคยลืมแต่พระเจ้าอาจจะให้เรารอ พระองค์จดจำทุกเรื่องและมีแผนการที่ดีต่อเราเสมอนี่คือความจริง เราต้องอดทนรอคอยแผนการของพระเจ้าที่ใหญ่กว่าและดีกว่าเสมอ ซึ่งเวลานั้นเราอาจจะถูกทดสอบและถูกทดลองและต้องทนทุกข์ทั้งๆที่ดูเหมือนว่ามันไม่เป็นความผิดของเราเลย เราอาจจะคิดว่าทำดีทำไมไม่ได้ดีทำไมทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่ว ทำไมคนถูกต้องลืมความดีของเราถูกมองข้ามถูกกีดกันถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีและถูกข่มเหงทั้งๆที่ไม่ยุติธรรมเลย อย่าแปลกใจถ้าหากท่านทั้งหลายเผชิญกับสิ่งนี้ในโลกเพราะโลกเราเนี่ยมันมีตัวละครมากมายถ้าเปรียบเสมือนละครมีผู้ร้ายพระเอกผู้ร้ายนางร้ายขึ้นอยู่กับใครจะเล่นบทอะไร แต่ไม่ว่าเราจะเล่นบทอะไรก็ตาม พระเจ้าไม่ใช่ผู้กำกับที่เอาใจคนดูแต่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและยุติธรรม พระองค์ตัดสินอย่างชอบธรรมและถึงเวลาของพระองค์ทุกอย่างจะปรากฏ คนที่มีความเชื่อในพระเจ้า เขาจะรู้จักรอคอยเวลาของพระเจ้า คนที่ไม่มีความเชื่อจะจัดการด้วยตัวเอง สิ่งนี้บอกเราว่า ระหว่างเรา กับพระเจ้าใครเป็นเจ้าชีวิตของเราเอง ทำไมโยเซฟไม่เอาคืนคน ทำไมโยเซฟไม่เอาคืน คนเหล่านั้นที่กลั่นแกล้งใส่ร้ายเขา เพราะโยเซฟรู้ว่านี่เป็นพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า โอ้น่าคิดนะครับถ้าหากไม่ถูกขายมาอียิปต์เนี่ย ไม่โยเซฟก็คงไม่รู้จักอียิปต์นะตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วก็คงไม่มีค่ารถมาอียิปต์หรอก หากไม่ได้อยู่ในบ้านของราชการโปติฟาเนี่ยคงไม่รู้จักแล้วก็คงไม่ถูกจับติดคุกหลวงแล้วก็คงไม่มีโอกาสใกล้ชิดคนของกษัตริย์และไม่มีโอกาสแสดงฝีมือ และถ้าหาก ไม่ถูกกล่าวหาก็ไม่ได้มาติดคุกก็ไม่ได้พบกับทั้งสองคนของพนักงานข้าราชการของฟาโรห์ แล้วถ้าหากทำดีแก้ฝันให้ข้าราชการคนนั้นและเขาตอบแทนความดีของโยเซฟ โยเซฟก็คงจะสำนึกบุญคุณต้องคอยรับใช้ข้าราชการของฟาโรห์เท่านั้นเอง แล้วเขาจะมีโอกาสได้รับใช้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ยังไง พระประสงค์ของพระเจ้าเรื่องนี้คืออะไรครับพี่น้อง พระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่แค่ให้โยเซฟได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ต้องการให้โยเซฟเป็นเบอร์สองของอียิปต์ เป็นรองเฉพาะฟาโรห์เท่านั้น ถ้าหากโยเซฟได้รับการสนับสนุนจากพนักงานเชิญจอกองุ่น แน่นอนเขาต้องเป็นทาสรับใช้เพื่อตอบแทนบุญคุณข้าราชการคนนั้น แล้วเขาจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่งานที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร แต่พระเจ้า ทำให้เขากลายเป็นใหญ่เป็นโต เพื่อเขาจะทำการใหญ่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆพระเจ้าทำการถูกปฏิเสธและการถูกปองร้ายถูกกล่าวหาขังคุกถูกลืม เพื่อจะมาถึงวันนี้ ที่พระเจ้าจะยกชู คนที่พระเจ้าไว้วางใจอย่างโยเซฟขึ้น พระเจ้าให้โยเซฟตกอยู่ในความลำบาก เพื่อจะใช้เขาในวันที่ยากลำบาก ในวันที่โลกกำลังลำบาก มันเป็นงานยากสำหรับเขา และเขาคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้เพราะเขามีพระเจ้า งานนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ โยเซฟเท่านั้น สำหรับพระเจ้าไม่ใช่ใครก็ได้อะไรก็ได้หรือง่ายๆและดูเหมือนว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นพระเจ้า ทำได้และพระเจ้าใช้คนที่พระเจ้าใช้ได้ให้ทำแต่เราต้องผ่านการฝึกฝนฝัดร่อนเพื่อเตรียมชีวิต เช่นเดียวกับพระเจ้าเตรียมชีวิตของท่านโยเซฟสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ และนั่นมันทำให้ความฝันที่พระเจ้ามีกับโยเซฟนั้นเป็นจริงในบั้นปลาย เราเคยได้ยินแต่คำว่าชั่ว7ทีดี7หน แต่โยเซฟประสบกับเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศและในโลกเวลานั้นก็คือดูเหมือนว่ามีเรื่องของดี7ปีและก็ชั่ว7หนก็คือ ในฝันที่โยเซฟได้แก้ฝันให้กับฟาโรห์นั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วง7ปีแรกและภายหลังจากนั้นอีก7ปีหลังก็จะกลายเป็นความอดอยากความกันดาร ฉะนั้นพระเจ้าจึงให้สติปัญญากับโยเซฟ โยเซฟได้เตรียมพร้อมในการจัดเก็บ ข้าวปลาอาหารและทรัพยากรในช่วง7ปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพื่อจะรับมือกับความกันดารของโลกในอีก7ปีที่มีความกันดารทั่วโลกที่มาภายหลังความอุดมสมบูรณ์ น่าคิดนะครับถ้าหากว่าช่วงอุดมสมบูรณ์ในภาวะปกติเราไม่ได้จัดการหรือจัดเก็บในช่วงกันดารเราก็คงไม่มีเก็บ คงทำอย่างเดียวก็คือต้องไปกู้ ในช่วงเวลานี้เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยประเทศไหนที่ไม่กู้ IMF ประเทศไหนที่ไม่เป็นหนี้สถาบันการเงินหรือใครที่ไม่เป็นหนี้เป็นสินหรือใครที่ไม่กู้ยืมคนอื่น ถ้ามีนะครับประเทศเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและการวางแผนการเงินและผ่านชีวิตที่ดีมากเลยในที่ผ่านมาในช่วงเวลาปกติหรือช่วงเวลาอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นเวลาที่ช่วงวิกฤตช่วงกันดารเขาเองไม่ต้องตกไปเป็นหนี้สินหรือยากลำบากเหมือนกับคนอื่น แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีสักกี่คน อย่างไรก็ตามการกู้เพื่อการลงทุนก็เป็นเรื่องปกติและเป็นสิ่งที่นักลงทุนนักธุรกิจพึงกระทำกัน แต่ว่าหลายต่อคนเนี่ยไม่ได้กู้เพื่อการลงทุน แต่กู้เพื่อการลงพุง การกู้เพื่อการลงพุงก็คือการกู้มาเพื่อจะซื้ออยู่ซื้อกินเข้าปากเข้าท้องลงพุงนั่นเอง และผมเรียกมันว่าการกู้เพื่อการลงพุง เราพบว่าหลายคน หลังจากจบโควิด -19 เนี่ยจะต้องมีการกู้เพื่อการลงพุงแน่นอนเพราะว่าเขาไม่รู้จะกินอะไร รอเงินรัฐบาลที่ให้ก็อาจจะไม่เพียงพอความช่วยเหลืออาจจะไม่มีเพียงพอบางคนอาจจะไปกู้หนี้ยืมสิน ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับชีวิตที่ไม่มีการวางแผนและสำหรับความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับ พี่น้องร่วมชาติร่วมโลกเราในเวลานี้ขอพระเจ้าได้เมตตา แต่อย่างไรก็ตามขอหนุนใจเราว่า ถ้าเราอยู่ในเวลาที่ไม่ยากลำบากมากนักและเวลาที่จัดเตรียมได้เราต้องรีบจัดเตรียม ถ้าเหมือนที่พระเจ้าตรัสกับเยเรมีย์ ว่าถ้าเขาวิ่งแข่งกับมนุษย์เนี่ยเขาทำให้ เจ้าเหน็ดเหนื่อยเจ้าจะวิ่งแข่งกับม้าได้อย่างไร และถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัยจะทำอย่างไรในลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ถ้าหากว่าเจออะไรที่เบากว่าสบายกว่าแล้วยังไม่ไหวเจอหนักกว่านี้จะเป็นอย่างไร แต่หลัง7 ปีแห่งความกันดารมันคือวิกฤตโลกนะครับในพระธรรมปฐมกาลในสมัยของโยเซฟ มันเป็นวิกฤตมากแม้แต่ฟาโรห์ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอียิปต์ยังหมดหนทางแก้ไข และต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถบริหารจัดการเรื่องนี้ได้คือคนของพระเจ้าคือโยเซฟ เพราะอะไรเลยครับ เพราะโยเซฟมีพระเจ้าและพระเจ้ามีเขา พระเจ้าเตรียมชีวิตของโยเซฟฝึกฝนเขาพิสูจน์เขาจนแน่ใจว่า เขาจะไม่ทำให้มันพัง เพียงเพราะปัญหาชั่วครู่และอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิต โยเซฟไม่ได้ทำให้พระเจ้าผิดหวัง พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้า อย่างที่โยเซฟเชื่อพระเจ้า เวลาที่เรามีความขมขื่น มีปัญหา เราจะไม่ประชดชีวิต เราจะไม่รู้สึกขมขื่นต่อผู้คนและขยาดต่อความผิดหวังและความล้มเหลวในอดีต ให้เรามอบมันให้กับพระเจ้าเพื่อจะเริ่มต้นใหม่และทำในสิ่งที่ดีเท่าที่จะทำได้ จงคาดหวังและรอคอยพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะทำให้เราเกิดผลอันดีทุกสิ่ง และประทานสิ่งจำเป็นและสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา โปรดจำไว้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็น the best ไม่ใช่เป็นเบ้หรือเป็นทาสตลอดไป พระเจ้าทำได้ ถ้ามีพระเจ้าเราทำได้ปราศจากพระเจ้าเราทำได้หรือถ้าทำได้เราอาจจะทำไม่ได้ดีนัก ขอหนุนใจเรานะครับให้รู้จักรอคอยจดจ่อรอคอยพระเจ้าเชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้า ในวันที่เจอกับเหตุร้ายฝันร้าย ความฝันที่เรามีไว้นั้นยังไปไม่ถึงมาไม่ถึง ก็อย่าให้เราทิ้งมันเสีย อย่าให้เรารู้สึกท้อแท้ใจ เมื่อมันยังไม่เป็นจริง และก็ทำในสิ่งที่ควรทำ ทำให้ดีที่สุด และบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราฝันไว้ในเวลานั้น แต่มันจะเป็นการฝึกฝนเราและเป็นบันไดก้าวไปสู่ความฝันที่พระเจ้ามีไว้ให้กับเรา บางคนอาจอยากจะเป็นนักบิน แต่บางครั้งต้องเดินติดดินก่อนอยู่บนบกต้องทำงานทุกอย่างเห็นไหมครับช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยนักบินก็ต้องมาขับแก๊ปได้ และต้องทำทุกอย่างได้เรียนรู้ในความยากลำบาก และรู้จักขอบคุณพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีไว้กับเรา จะสำเร็จ และเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อเรามอบชีวิตให้กับพระองค์ และไว้วางใจ รอคอยพระองค์ในการจัดเตรียม ทำสิ่งที่พระเจ้าให้ทำและทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันหนึ่งพระเจ้าจะใช้เราทำการใหญ่ เช่นเดียวกับโยเซฟขอพระเจ้าได้อวยพรเรา เพื่อเราจะมีความฝัน แต่เราจะไม่ ละทิ้งความฝัน ในความยากลำบากที่เราเจอขึ้นเวลานี้ เราอาจจะต้องพบกับ เจ็ดเหมือนกับ7 ปีแห่งความยากลำบากและความกันดาร แต่เชื่อว่าพระเจ้าได้เตรียมชีวิตของเราเพื่อจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ